สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินอ่อมน้องงัว เบิ่งเด้อพี่น้อง ถาดหนึ่ง น่องหนึ่ง อ่อมน้องวัวไข่สาใหญ่ๆ ผู้ที่เพิ่นเคยกินนะครับ เพิ่นสิฮู้ดีนะครับ เอา ขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับผู้ที่เพิ่นบ่กินน่องงัวนะครับ น่องงัวก็คือรกงัว โอ้ย เบิ่งมันเอียง ฮ้อนๆ ครับพี่น้องนี่ ฮ้อนๆ ใส่กับแจ่วพริกดิบครับมื้อนี้ แจ่วพริกดิบตำใส่กับหัวผักบัวจักหน่อย แล้วก็ตำบักหุ่งนำ มาแซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ ใส่กับข้าวเหนียวพร้อม โอ้ วางใส่แล้วพี่น้อง เอาวางลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวท้าวจกเอาทางลุ่มดีกว่า มา ซดฮ้อนๆ นำบ่าวท้าวครับ โอ้ ฝูงบินต่ำมื้อนี้บ่าวท้าวเอาอันนี้มาติดนำเด้ ติดบินแอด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 อยู่นี่ เอาเบิ่ง มาโลดมื้อนี้ <laughs> ฝนตกครึมๆ มื้อนี้ ฮ้อน พอดีกรุบๆ ซดน้ำมัน โอ้ คักสุดต้น แซ่บพี่น้องแซ่บ แกงใส่ผักกาด ผักอีเลิศ โอ้ คักขนาดนั้น บ่ได้แกงให้พี่น้องเบิ่ง <coughs> มันครึ้มมันมืดครับ ย้านฝนตกพร้อม ผักกาด เขาว่าอิหยังก็ มันเด้าลิ้นมันว่า <laughs> ตอดลิ้น ว่าเอาผักมายุบตำบักหุ่งนะพี่น้อง มันจะได้หัวซาตำบักหุ่งบ่เนาะมื้อนี้ หมุมแต่นำทางน้องงัว เอามากินแกล้มหลายๆ หลายๆ อย่างครับมื้อนี้ หลายเมนู แซ่บ ตำบักหุ่ง มื้อนี้สูตรน้องสาวครับมื้อนี้ ปานนี้ก็ยังมาหลายอยู่ เอาแนวมาติดแบบ เอามาเบิ่ง กินเจ้าของไว้ครับมึง ย่านฝนมา เอาหลายอย่างหลายแนว <coughs> โอ้ อ๋อ นัวดีครับ โอ้ พู้นนะ ซดน้ำเค็มฮ้อนๆ แล้วมาใส่กับตำบักหุ่ง สิลองๆ คอนี่บ่ เหื่อเด้ เหื่อได้ออกไปที่ ผักหมิ้น ว่ามันผักสะระแหน่ มันออกเป็นคือผักหมิ้น พู้นน่ะ ไข่สาพี่น้อง เบิ่ง คุยแจ่ว นี่ โอ้ เอา ดันขึ้นมาแล้วพี่น้อง <laughs> ซดน้ำหลาย คักๆ แหกคอ แหกคอ ถือว่าเมนูหายากเลยครับเนี่ย เอาลงไว้ข้างล่างก่อน <laughs> เอาไปตอมลุ่ม บ้า เอาท่าปานเรือพี่น้อง มันไข่ออก อึ้งตึงคักมื้อนี้ แบบว่า <coughs> ลมก็บ่มี แดดก็บ่ปานใด เป็นครึ้มๆ อ้าวๆ โอ้ หุ่งคือกรอบเลย ฝูงบินต่ำก็ได้ <coughs> หลายครับ กระโดดเว้ย เบิ่งพุ้นนะ ตำบักหุ่งกรอบๆ ตำบักพริก ฮากกล้วย ยำปุดๆ เลย ภาษาไง กัดบ่ได้พี่น้อง โมมเลยเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มเย็นแล้ว เหิงๆ กินเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง น้องงัว รกวัว อันนี้เขาเอิ้นอิหยังบ่ล่ะ ยุ่มยวงบ่ มันสิเหนียวๆ หน่อย ข้าวเกือบเบิดติ๊บพี่น้อง โอ้ย แซ่บหลาย อิหยังคักแน่ โอ้ มีลมมาแล้วเว้ย สิเย็นๆ ได้น้องงัวมาให้น้องสาวเพิ่นอ่อมให้ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ฟ้าว ฟ้าวมันฝน ไข่สาใหญ่ เบิ่ง คำหนึ่ง คำสุดท้ายมันก็ได้ เอาคำใหญ่ๆ <laughs> เอ้า เหี้ย โอ้ย เบิ่ง โอ้ย ข้าวเกือบเบิด ใส่อีกจักคำก่อนนะ คำสุดท้ายแซ่บๆ มันก่อนนะ อ๋อ โอ้ เสียงกลืนน้ำลายยังเอือกเอือก เสียงซดน้ำผ่านลำคอลงไปเอือกเอือกอยู่พี่น้อง ในความรู้สึกว่า <laughs> โอ้ แซ่บคักหลาย โอ้ย เบิดไปหลายไข่สาเติบครับ แกล้มกับตำบักหุ่ง แกล้มกับแจ่ว ผักบ่ค่อยได้ซูนเลยครับมื้อนี้ เน้นแต่ทั้งน้องงัว เอา แซ่บๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ฟ้าวบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มีรอบหนึ่งเคยเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ ได้มาเดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับว่าแกงจั่งใดเฮ็ดจั่งใด กะผักบางคนก็เพิ่นสิใส่ผักชี ผักบั่ว ผักขาด ผักอีเลิศ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เพิ่นปรุง ก็ตำพริก ตำพริกใส่กับหัวหอม หอมแดงนะครับ ใส่นำ เอ้า ก็แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่หม่อง บางหม่องเพิ่นก็ต้มจิ้มแจ่วนะครับ แต่ว่าทางบ้านบ่าวท้าวนี่ถนัดก็คืออ่อม แกงอ่อมน้องงัวนะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวมื้อนี้นะครับ ฟ้าว <laughs> ฝนสิตก ฝนตกแฮงมื้อคืนก่อนนะครับ ตกแฮงอยู่ครับ น้ำในก็เริ่มมีมา หลังจากจ่มไปบ่ตกอยู่อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่านะครับ มาแล้ว เอา กะเย็นนะครับ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ <laughs> โอ้ยเนาะ บ่าวท้าว เอา ขอโทษขออภัยพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ ทั้งคลิปที่ผ่านมานะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ฝากคือเก่าครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ